สวัสดีครับ อ่ะปรบมือนิดนึงครับปรบมือนิดนึง ขอบคุณครับผม ก็เพลงแรกนะครับคือเพลงรู้ไหมนะครับผมก็ถ้าใครร้องได้ช่วยกันร้องดังๆนะครับ แอบมองสายตาของเธออยู่อยากรู้เธอคิดอะไรกับฉัน คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือมีอะไรปิดบังไว้สบตาของเธอกับฉันหน่อยอย่างน้อยพอมีหวังได้ไหม ช่วยมองตอบฉันอย่างตั้งใจ ให้ใจฉันได้สัมผัสใจ จากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม รู้ไหม ใน วันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหม อยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ แอบคิดเข้าข้างตัวเองบ่อยอย่างน้อยเธอคงมีใจให้ฉัน และทุกทุกทีที่พบกัน ยิ่งเธอยิ่งทำให้หวั่นไหวจากเพื่อนที่รู้จักเป็นคน ที่รู้ใจ ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป จะทำยังไงก็ไม่เหมือนเดิม มาใครร้องได้บ้างเร็ว รู้ไหมในวันนี้ไม่เหมือนเก่ารู้ไหมใครแอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ มาพร้อมกัน รู้ไหม ในวันนี้ ไม่เหมือนเก่า รู้ไหม ใคร แอบเหงาคิดถึงเธอรู้ไหมอยากบอกรักแต่กลัวเกินทนไม่ไหว ได้แต่ห้ามใจ ไม่ให้รักเธอ โอ้ ทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ รู้ไหมเธอ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีนะครับทั้งบัตร บัตร สองพัน บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม Natthew นะครับก็วันนี้ดีใจมากๆได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังสามเพลงด้วยกันนะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้คือเพลงรู้ไหมนะครับผมเป็นเพลงแรกของผมเลยนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนที่ยังชอบแล้วก็ร้องตามกันได้อยู่ก็เลยนำมาร้องให้ทุกคนฟังนะครับก็สำหรับเพลงต่อไปที่ผมจะร้องให้กับทุกๆคนฟังนะครับก็เป็นเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ผมก็ชอบมากเช่นกันก็ยังไงถ้าเคยร้องได้ก็ร้องตามกันไปนะครับผมเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้วครับไปฟังกันครับ ดูไม่ค่อยพร้อมเพรียงขอกรี๊ดใหม่หนึ่งสองสาม โอเค โอเคโอเค เก็บรักเอาไว้ในใจบอกใครไม่ได้ มันคือความลับที่ฉันต้องซ่อนเอาไว้ ตั้งแต่รู้ตัวเอง ว่าความสัมพันธ์เปลี่ยนไป ทำได้เพียงเก็บไว้ในใจ อย่างเดิม ปล่อยวันเวลาให้เดินและเวียนหมุนผ่าน ปล่อยที่ว่างตรงกลางกันเราให้อยู่อย่างนั้น อาจเป็นเพราะทุกวัน ที่มีเธอเคียงข้างฉัน เพียงแค่นั้นให้ฉันได้พออุ่นใจ แล้วทำไม วันนี้ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเพ้อใจ บอกคำว่ารักไป และคำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร เมื่อได้ยินคำถามที่ได้หลบตาบอกจากหัว ฉันขอโทษจริงๆที่บังคับใจไม่ไหว ต่อไปจะมองหน้าเธอยังไงเมื่อฉันได้บอกรักเธอไปแล้ว หากรักของฉันคนนี้ไม่มีค่าพอ จะขอให้เธอจบลงไว้ที่ตรงนั้น ให้เธอเหมือนเมื่อวัน ที่เธอเคยเคียงข้างฉัน เพียงแค่นั้นให้ฉันได้พออุ่นใจ แล้วทำไม วันนั้น ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา ลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเพ้อใจ บอกคำว่ารักไป มาพร้อมกันดังๆและคำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร เมื่อได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ฉันขอโทษจริงๆที่บังคับใจไม่ไหว ต่อไปจะมองหน้าเธอยังไงเมื่อฉันได้บอกรักเธอ ทำงานดีเหลือเกินขอบคุณมากครับ แล้วทำไม วันนั้นไม่เหมือนที่ผ่านมาลมหายใจ รอยยิ้มและสายตา ทำให้ฉันเพ้อใจ บอกคำว่ารักไป คำตอบคำนั้น ไม่รู้จะเป็นอย่างไร เมื่อได้ยินคำถามที่ได้หลุดปากออกจากหัวใจ ไม่ต้องตอบฉัน คำว่ารักมันไม่ไหว ถ้าเธอเก็บคำนี้ไว้ในใจ ว่าฉันเคยบอกรักเธอ ก็พอแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ผมรู้สึกดีมากจริงๆตอนนี้ ดูว่ามีคนรักและสนใจมากมายทีเดียวเชียวนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับผ่านไปแล้วสองเพลงนะครับก็ถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมานะครับเหลือเพลงสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะมาร้องให้กับทุกคนฟังนะครับก็เอาเป็นว่าเพลงสุดท้ายเนี่ยเราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าเราร้องเพลงช้าซึ้งๆไปแล้วสองเพลงนะครับเพลงต่อไปขอเป็นเพลงสนุกสนุกกันบ้างนะครับชื่อเพลงเนี่ยน่าจะถูกใจวัยรุ่นหลายๆคนนะครับตรงนี้ก็มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ ครับทำงานดีมากนะครับบริเวณนี้ เอาเป็นว่าเพลงต่อไปที่ผมจะร้องนะครับคือเพลงน้อยกว่ารักมากกว่าชอบครับไปฟังกันเลยครับ อ่ะสุดท้ายแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆทีหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ โอเค ขอบคุณครับ มา ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะฮะ ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันบีบีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอ แค่มากกว่าชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ให้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ให้เราคบกันไปก็ดูดูกันไปถึงแม้เธอจะมีใครก็ขอแค่เธอมีใจเอาที่เธอ enjoy แล้วก็ enjoy ถึงมันไม่ใช่ boyfriend แต่ก็เป็นได้มากกว่า friend ไม่ต้องคิดถึงตอนจบ the end แค่วันนี้เรามีกันถึงแม้เธอจะมีใครไม่มีการผูกมัดมันมีแค่ความผูกพันแค่ดูแลกันไปเอาเธอคิดว่ายังไง ไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันบีบีหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักรอ แค่มากก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ให้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกัน แค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ถ้าสองว่าใครไม่เห็นจะต้องรู้ว่าคบกันแบบไหนไม่สำคัญ ก็แค่ทุกวันนี้ให้เรารู้สึกดีทุกทุกคืนวัน เอามากรี๊ดดังๆเลยแล้ว รักมาก ไม่ต้องโหนะครับขอกรี๊ดอย่างเดียวพอครับผมขอบคุณครับ มา ไม่ต้องคิดถึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันแค่โทรมาบางวันพิมพ์ไปหากันเท่านั้นพอไม่ต้องถึงขั้นรักหรอกแต่ต้องไงฝั่งนี้ ทำงานดีเหมือนเคย ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที ให้กันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ เอารอบสุดท้ายแล้วขอดูมือหน่อยแล้วจึงเยอะไม่ต้องเจอทุกวันน่ารักมาก คนชูมือเป็นคนหน้าตาดีนะครับและอนาคตจะรวยด้วย รักเรา แค่มาก็ชอบก็พอแล้ว ไม่ต้องมานั่งห่วงแต่ห่วงกันทุกที เจอกันแค่บางทีแค่นี้ก็พอก็ชื่นใจไม่เคยผูกมัดใจกันแค่รู้ว่าเราผูกพันมีกันก็พอ ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วขอเสียงปรบมือด้วยนะคะโอ้โหนะวันนี้สวัสดีค่ะเรียกได้ว่าแฟนคลับหนาแน่นมากๆเลย
ครับ
นะคะน่ารักไหมคะ โอ้โหนะเรียกว่าวันนี้มามอบมามอบเสียงเพลงไพเราะไพเราะให้ฟังกันแล้วด้วยเนาะเอาละค่ะก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวให้คุณ
ครับ
Natthew นะคะฝากผลงานสักนิดนึงดีกว่า
ครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ติดตามผลงานทางด้านงานเพลงของผมนะครับก็อยากให้อดใจรอกันอีกนิดนึงเพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงคุยงานอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ไม่ได้ทิ้งแต่ว่าด้วยเวลาและคิวเราอาจจะต้องสลับไปที่ละครบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็อดใจรอนิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ผมมีถ่ายละครเรื่องเสือสมิงทางช่องเจ็ดอยู่ก็ on air เมื่อไหร่ฝากติดตามด้วยอีกทางหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามผลงานของ Natthew นะครับผ่านทาง
ค่ะ
Twitter ก็สามารถมา follow นัทได้นะครับผมถ้าเกิดใครเป็นคนที่เล่น Twitter ก็ไปกด follow ที่ แอท นัททิว นะครับ N A T underscore T H E W ครับผม
ค่ะ จดกันหรือยังเอ่ยจดหรือยังมีแล้วด้วยโอ้โห
มีแล้วครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย
นะ
ผมฝากไว้นิดนึงแล้วกันตอนสี่ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับก็จะมีผมไปออกรายการ
ค่ะ
Woody เกิดมาคุยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยู่บ้านตอนนั้นสี่ทุ่มครึ่งเปิดไปช่องเก้าดูผมแล้วก็เพื่อนๆ
อ่า
เอฟ ได้แล้วกันครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ